ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสายชาติอยู่เกมที่ชื่อ inzoi หนึ่งครั้งครับ วันนี้เรากลับมาพบกับ challenge ของ inzoi หนึ่งครั้งกับ What is your inzoi Story Challenge หนึ่งครั้งครับผมใครที่ยังไม่ได้โหวตรอบที่แล้วอย่าลืมฝากช่วยกันโหวตให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์วิธีการโหวตไว้ข้างล่างนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับการโหวตให้นะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าโซยตัวแรกของเราจะลักษณะนิสัยเป็นยังไงครับมาเริ่มจากโซยก่อนเลยแล้วกันถ้างั้นไปครับ Ultimate Trouble Maker ปีศาจนักสร้างปัญหาเลยเหรอน่าสนใจมากเมืองล่ะเป็นยังไง ยูโทเปียโดวอน เป็นเมืองในอุดมคติครับ ก็คือมีทั้งความสะอาด มีทั้งแบบทุกสิ่งที่เพียบพร้อม แล้วก็ทุกคนแบบอยู่ในเมืองแบบรักกันดีมากอะไรเงี้ยครับ แต่เราเป็นตัวสร้างปัญหานะ โอเค เริ่มเพี้ยนละ Building อ่ะ The Villain Lair ก็คือการแบบแหล่งกบดานของเราตัวร้ายอะครับ My God อันนี้มัน ถูกทางเลย ไม่ว่าจะเป็นซอยเราที่สร้างปัญหาแบบอย่างกับปีศาจบ้านของเราปีศาจโอเคแล้วบทบาทล่ะ Master of Art What ขออนุญาตกดซ้ำอีกสักทีนึงแล้วกันนะครับ ได้เป็นนี้มา Life as แบบ Full Time Thief เป็นโจรแบบตลอดเวลา หาเงินด้วยวิธีอื่นไม่ได้เลย นอกจากการเป็นโจรเท่านั้นนะครับ นี่แหละสรุปแล้วเราได้ประมาณนี้เลยผมแปลไทยให้ในการใช้โปรแกรมแปลภาษานะครับ อันแรกเลยสุดยอดนักก่อปัญหาครับ อันต่อมาคือเมืองในอุดมคตินะครับผมเมืองที่เมืองโดวอนที่เวอร์ชันที่สะอาดที่สุดและน่าอยู่ที่สุดครับ ที่ซ่อนของเราตัวร้ายนะครับผมและอันสุดท้ายเป็นใช้ชีวิตเป็นโจรเต็มเวลานั่นเองครับไปะเริ่มกันเลยครับผม เปิดมาด้วยชุดนี้เลยครับ กิจกรรมล่าสุดของเขาชุดแมว โอเค เราได้ชุดแมวแล้ว เราจะเป็น Ultimate Trouble Maker ด้วยการใส่ทำยังไงดี เอาเป็นวัยนี่แล้วกัน นี่เอาแบบว่าวัย teenager เอ้ยไม่ได้ต้องมา young หน่อยแล้วกันนะจะทำช่วงนี้ต้องก็ young หน่อยเออ ปรับความละเอียดนิดนึง นี่เลยมันต้องปรับอะไรได้มั้ง trait ล่ะ ถ้าจะเอาให้เข้ากับตัวร้ายที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้นะ โดย trait นี้นะครับที่ผมเลือกมาจะชื่อไทยจริงๆ อาจจะแปลว่าเผด็จการเลยก็ได้ครับ ก็คือ trait นี้เนี่ยจะมีความโกรธเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็คือถ้าเกิดแบบว่าทำอะไรนอกลู่นอกทางที่แบบไม่ได้เขาไม่ได้อยากจะทำอ่ะ ก็คือเขาจะแบบโกรธเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกเบื่อง่าย ๆ ครับ แล้วก็ประมาณว่าชอบเป็นผู้นำที่จะแบบว่าแบบควบคุมคนอื่นได้อะไร feeling ประมาณนั้นครับ อันนี้แหละน่าจะเหมาะสุดกับการที่จะเป็นตัวสร้างปัญหานะครับ แล้วก็ design life เหรอ ไม่ได้คิดไว้เป็นหลักเป็นแหล่งแฮะ ถ้าเกิดจะอย่างนั้นก็คงต้องเป็นนี่แล้วกันครับ เป็นชีวิตที่ไม่ได้ยึดติดว่าจะเป็นอะไรเลยครับผม นี่ อ่ะ ได้แล้วแบบนี้ และแล้วก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับผมกับตัวละครตัวนี้กับที่ชื่อว่า Stack Evil ฮะปาเราลุยกันเลยดีกว่า มาดูว่าเราจะเป็นเรื่องที่ไหนได้บ้างนะผม โดยภารกิจที่ผมได้รับมาก็คือเมืองโดวอนนั่นเองครับ ประเด็นคือเมืองโดวอนเนี่ยมันมีจุดให้ลงมันมีแค่ไม่กี่จุดนะครับผมก็เลยเล็งอยู่ว่าลงจุดไหนดีล่ะ อันนี้จะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มีตัวบ้านให้อยู่แล้วนะครับ อยากได้ที่ว่างเปล่ามากกว่าแฮะ ที่ที่ไหนที่มันใกล้ๆชาวบ้านชาวช่องบ้างอันนี้ใกล้ๆตึกสูงใช่ไหมเยี่ยมนี่แหละ จะได้ปนง่ายๆโอเคค่าเข้าอยู่ 2,000 เองทุกคนเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านในนั้นกัน หลังจากนั่งสร้างบ้านไปพักใหญ่ๆแล้วก็ได้บ้านหลังนี้ออกมานะครับที่เหมาะสมกับคำว่า Trouble Maker หรือนักสร้างปัญหานะครับนี่เลย ได้บ้านหลังนี้มาทุกคนเป็นแบบว่าทรงแบบว่าดำล้วนนะครับเหมาะสมกับเรามากแบบว่าทรงแบบประสาทนิดนึงโอเคเดี๋ยวเราเปิดประตูซ้ายเข้าไปดูดีกว่าว่ามีอะไรข้างในนะผม เข้ามาข้างในด้านซ้ายนะครับสังเกตว่าแสงจะค่อนข้างน้อยเพราะว่าจะให้มันแบบว่าเหมาะสม Trouble Maker นะเดี๋ยวผมเอากำแพงลงนิดนึงนะครับ อ่ะนี่เลยครับตรงส่วนนี้นะครับทุกคนจะเป็นส่วนของ ห้องครัวนะครับเราเน้นห้องครัวแบบว่ามินิมอลนิดนึงเพราะว่าแบบว่าไม่ต้องมีอะไรเยอะหรอกเดี๋ยวเราไปปล้นข้างทางเอาก็ได้นะครับแล้วก็มีที่นั่งกินข้าวครับผมแล้วก็บันไดขึ้นทางชั้น2ครับโอเคและอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ฝั่งขวาปุ๊บจะเจอเตาผิงเลยนะครับแล้วก็นี่ครับที่นั่งพักพร้อมกับที่เก็บของนะครับแล้วก็บันไดสำหรับเอาไว้ขึ้นแบบว่าขึ้นแบบเร่งด่วนเนาะ ตัวพื้นจะเป็นขั้นแบบนี้นะครับ แล้วมองเข้าไปบนจะเจอห้องน้ำต่อเลยนะห้องน้ำแบบมินิมอลเหมือนกันแบบว่าเน้นใช้งานแล้วก็ไม่ต้องอยู่บ้านนานนะครับเครื่องซักผ้านี่จริงๆเตรียมไว้แต่ว่าคิดว่าคงไม่น่าได้ใช้หรอกเพิ่งสังเกตว่าลืมเปลี่ยนสีเลยเปลี่ยนสีเลยนะครับดำล้วนไปเลยแล้วตรงนี้ก็เจอทีวีแปะไว้ตรงผนังนะครับแล้วก็ขึ้นชั้น2กันเลยครับเมื่อกี้เป็นชานพักเนาะขึ้นมาห้องชั้นนี้นะครับผมก็จะเจอกับว่าจุดออกกำลังกายนะครับแล้วก็ห้องนอนของเราพร้อมกับจุดเอาไว้แถลงข่าวนี่เป็นไง พร้อมกับคอมพิวเตอร์1ตัวบอกเลยว่านี่แหละครับเหมาะสมกับการเป็น Trouble Maker มากๆของจริงสุดๆนะครับนี่เป็นไง เผื่อไว้แถลงข่าวเผื่อไว้แบบว่าประกาศว่ากูจะบุกแล้วนะเว้ยอะไรอย่างงี้นะครับข้างนอกสุดนะครับผมก็จะเป็นตัว ต้องบอกว่าเป็นไอ้นี่ครับ เป็นพื้นที่ของ ชานระเบียงนะครับเอาไว้ดูทางดูลู่ทางว่าแบบใครมาหรือเปล่าวะอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนบนหัวสุดของเราจะเป็นหลังคาแบบทรงสามเหลี่ยมนะครับแบบว่าให้ออกแบบมาคล้ายๆแบบทรงปราสาทนิดหนึ่งนะครับผมเสียดายเปลี่ยนสีข้างบนหลังคาไม่ได้นะครับแล้วก็ได้บ้านหลังนี้มาทุกคนถึงเวลาออกปล้นกันละ สุดท้ายแล้วดูภาพรวมกันก่อนละกันนะครับชั้นหนึ่งจะเป็นกำแพงสูงประมาณนี้ครับแล้วก็ เดี๋ยวเปิดกำแพงให้ดูกันนิดนึงครับผมนี่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ครับพื้นที่ของเราเนาะ แล้วก็ชั้น2ของเรานะครับผมจะเน้นเสาเยอะนิดนึงเพราะแบบว่าอยากให้มันดูแบบขลังๆนิดนึงนะครับผมมีรูปแมวอยู่ข้างบนนะแมวดำนะครับแล้วก็จะเป็นตัวจุดพักอาศัยทั้งหมดนะครับผมภายนอกจะมองไม่เห็นเพราะว่าภายนอกจะโดนปิดกำแพงไว้ทั้งหมดนะครับ ข้างบนหลังคาของเราจะเป็นแนวอย่างนี้นะครับผมจริงๆอยากให้สูงกว่านี้นะแต่ว่า ตังเริ่มต้นมันแค่นี้นะครับก็เลยเอาแค่นี้ละกันนะทุกคนปะที่เหลือเราไปหาเงินกันดีกว่าว่าเราจะหาเงินทางไหนได้บ้างครับโอ้ลืมบอกไปอัปโหลดเรียบร้อยแล้วครับผม Villain Castle สามารถลองไปใช้กันได้ละกันครับหรือจะค้นหา Stagflation ก็จะเจอเหมือนกันตอนนี้ก็จะมี 3-4 อันให้ลองโหลดไปเล่นแล้วนะผมแล้วเจอกันครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเงินของเราเหลือเพียงแค่ 3,000 นะครับฉะนั้นอาจจะต้องใช้วิธีการ ผมยังหาฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการปล้นไม่เจออ่ะ แต่ว่ามันมีแต่ด่าคนอื่นว่ะหรือว่าเราจะเป็นคนดีเราจะเป็นคนชั่วไม่ได้กันนะด่าด่าด่าเน้นด่าเน้นด่าด่าไปก่อน เผื่อจะมีฟังก์ชันไหนอะไรพิเศษหลังจากด่าไปพักใหญ่แล้วก็สามารถ fight กับเขาได้แล้วครับจังหวะนี้ต้องรออะไรอ่ะ fight เด้ เอาวะเอาวะ นี่นี่นี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วถึงเวลาฟัดแล้วถึงเวลาฟัดแล้วใหญ่สู้ฟัดเว้ย มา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 จังหวะนี้ขอชกหน่อยขอชกหน่อย ขอตังค์หน่อยครับ มามา เอาเว้ย สู้เขาเว้ย อุ้ย อะไรวะไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มสู้ไม่ได้เหรอวะ ได้แค่ด่าว่ะสู้ไม่ได้เหรอ ขอสู้หน่อย โอ้ยขอสู้หน่อยเฮ้ย ยังสู้ไม่ได้เหรอวะ เฮ้ยความสัมพันธ์ลดเลยเว้ย มีมากกว่านี้เปล่ามีมากกว่านี้ป่ะ ทำได้มากกว่านี้ป่ะ มันอยู่นะอันนี้มันอยู่นะ อันนี้เริ่มด่าแรงแล้วนะเริ่มมันแล้วนะ อีกสักไฟได้ไหมอ่ะขออีกสักไฟได้ป่ะอยากรู้ว่าไฟได้ป่ะ ความสัมพันธ์ลดจนแบบเป็นคนแปลกหน้าแล้วอ่ะ มันลดได้มากขนาดไหนวะ ไปเลยไปเลยไปเลยยาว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  เออ จนเป็น stranger แล้วครับ เอาเว้ยอีกสักไฟเว้ยเฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยชกชนะว่ะ โอ้โหเป็นไงโดนชกไปหนึ่งดอกเอาคืนครับเอาคืนครับ สุดยอดสุดยอด ลดความสัมพันธ์พี่ครับ ไม่คุยด้วยแล้วครับระดับนี้คือไม่คุยด้วยแล้ว มีอะไรทำบ้างวะ throw garbage everywhere โยนขยะใส่เหรอ ไหนลองไหนลอง นี่คุยขยะใส่ว่ะ กูเกลียดจัด เกลียดจัดเกลียดจัดแบบเกลียดจริง ยุยงครับยุยงครับ โอ้คนเดียวใช้คุ้มเลยอ่ะผมบอกเลย สถานะแม่งสถานะคุ้มข้างแล้วตอนนี้ คนเดียวใช้คุ้มคนเดียวใช้คุ้ม อุ้ยด่าจนเขาแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ จะกลายเป็นศัตรูแล้วเนี่ย กลัวอะไรเป็นไปดิ อ้าว ฮะ ตุย โกรธจนตุย What Oh my god จบกันอย่างนี้เลยเหรอ ความชั่วร้ายของตำแหน่งจบลงเพราะความโกรธ ก็คือโกรธมากไปเหรอ เอาจริงดิ โกรธจนตายด้วยนะ โอ้ my god นี่แปลว่าเราเป็นคนชั่วไม่ขึ้นจริงๆเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยผมกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมอีกครั้งครับผมมาเดี๋ยวลองดูว่ารอบนี้เรามีอะไรให้แบบว่า ได้ทำกันบ้างทุกคน ไม่งั้นเราไม่ได้แล้วว่ะอย่างนี้มันผิดผีมาก และแล้วผมก็เข้ามาเจอกับโรงแรมโรงแรมหนึ่งครับ มีแล็ปท็อปวางอยู่ Put in bag ไม่มีใครรู้หรอกมั้ง ชึบ <laughs> แล็ปท็อปอันนี้อีกเครื่องหนึ่ง เดินไปเดินมาเจออีกบริษัทหนึ่งก็เลย สอยแล็ปท็อปเข้ามาซะเลยก่อนจะสอยก็นี่ตัวด้วยนี่ commit second hand scam นี่ โด บังเอิญหิวข้าวนิดหน่อยครับก็เลยแวะกินข้าวในที่ทำงานใครไม่รู้ซะหน่อย ไหนดูซิมีอะไรกินบ้างในนี้ ในนี้ต้องเสียตังค์อีกเหรอเนี่ย โอ้โห คนดีเกิน เสียตังค์เฉยโหเรามาปล้นฮัลโหลไอ้หนุ่มเอ็งหิวข้าวอะใช่เอ็งมาปล้นเอ็งเสียตังค์ทำไมบริษัทนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่ฮะแต่ได้แล็ปท็อปเพิ่มมาอีกเครื่องหนึ่งโอเค หนีดีรออะไรอะเอาล่ะถึงเวลาทำความชั่วแล้วครับทุกคนผมโน้ตบุ๊กที่ผมได้มาจากการไปทัวร์สำนักงานนะครับเราก็เอามาวางไว้หน้าบ้านเราเยอะๆนะครับแบบนี้นะฮะเสร็จแล้วนะครับประกาศขายมือสองนะครับผมเครื่องละ1,200ครับ ถูกๆเลยจ้าได้มาเครื่องนี้ใครจะซื้อซื้อเลยครับถูกๆเลยนี่ ประกาศขายให้ทั่วครับผม ประกาศขายเสร็จแล้วป้าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราทำความชั่วอะไรได้อีกนะครับก็ขั้นแรกเลยเนี่ยสมัครงานเป็นลูกกระจอกก่อนนะฮะนี่ สมัครเลยเป็นลูกกระจอกแล้วเดี๋ยวไปทำงานกันดีกว่าจะได้แบบว่ามีความร่ำรวยต่อนะครับ โอเคแล้วก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอขึ้นชั้น2ก่อน สิ่งที่ทำต่อมาเลยคือสิ่งนี้ครับขั้นแรกเลยไอ้หนุ่มเปิดคอมนี่เปิดคอมเสร็จทำงี้ครับผม ลงขายของมือสองนะครับแต่ว่าไปหลอกเขานะครับ นี่ทำชั่วซะ ปึ๊บ อ่ะพิมพ์ไปพิมพ์ขายของมือสองครับแต่ว่าจริงๆไม่ส่งนะฮะ ได้ไปอีก1,100ครับโอ้โหเจ๋งอันนี้ต่อดิอะไรนะ with the college ให้ความหวังฮะ มาให้ความหวังได้ตังค์ป่ะเนี่ยไม่มั่นใจเลย อุ้ยแต่ว่านี่ไม่ได้แล้วอ่ะแย่จัง เดี๋ยวดูสิได้ไหมได้ไหม โอ้ยไอ้หนุ่มเศร้าอะไรวะ ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ตังค์อ่ะแล้วก็คือแบบใช้ ไอ้นี่ซ้ำไม่ได้ด้วยเฮ้ยไอ้หมอนี่มันเศร้าอ่ะไอ้หมอนี่เป็นคนชั่วแต่มันเศร้าได้ด้วยเหรอวะเป็นคนชั่วอย่าเศร้ารู้เปล่าไอ้หนุ่มนี่มาออกกำลังกายแก้เครียดมา ออกกำลังกายเสร็จลมดีทำไงต่อครับเป็นคนชั่วต่อไป let's go แต่งหารายได้ของเราเลยเนี่ย ไปครับไปครับหารายได้หารายได้หารายได้ เป็นคนชั่วไป นี่ได้อีก1,000โอ้ยได้มา100เดียวเหรอวะ ไอ้หนุ่มเอ็งขายอะไรวะ100เดียวอะ แย่เกิน ทุกคนครับ หลังจากที่กับผมนั้นได้ทำการขายของมือสองแบบหลอกๆปลอมๆรัวๆผมก็ได้มาอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ครับ พื้นที่ที่เรียกกันว่า Police Station ครับ มาทำงานเหรอติดคุกครับ หัวจะปวดแม่งเอ้ย หิวข้าวด้วย โอ้สภาพ อะไรอ่ะ โดนจับเฉยเลยอ่ะต้องรอปล่อยตัวเหรอเนี่ยโอ้โหอย่างเศร้าอย่างเศร้าอย่างแซดอย่างแบดอย่างแซดเลย อะไรน้ำฟรีเหรอ ต้องนั่งรอนอนรอในนี้นะครับจนกว่าเขาจะปล่อยตัวเราทุกคนไม่เป็นไร ถือซะว่ามาพักผ่อนนอกสถานที่ เดี๋ยวกลับไปทำตัวเหมือนเดิมไม่จบไม่ตีไม่ดีขึ้นหรอกหลังจากที่ออกมาจากคุกแล้วเราก็ได้เข้าไปทำงานมาครับซึ่งการไปทำงานของที่นี่เนี่ยมันไปทำงานแบบว่า มันจะไม่ได้ไปทำงานเหมือนกับคนอื่นเขาอะก็คือมันยังไม่มีสถานที่เป็นของตัวเองครับก็คือกดขึ้นไปปุ๊บนั่งค้างแท็กซี่แล้วก็รอจนจบงานแล้วค่อยออกจากแท็กซี่เป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนซึ่งก็ประมาณนี้ละกันทุกคนกับสถานการณ์การทำชั่วของเรานะครับเดี๋ยวเรามาทำชั่วกันต่อ part หน้ากันจะใหม่คลิปหน้าอยู่ผมนายเป็นสกินมีชื่อว่า inzoi นะผมจะใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้บ๊ายบาย